แมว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 
เฮ้ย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 
แล้วก็ ตอนนี้ฉันอยู่หลังนายแล้วนะโอ๊ตนะ มาเถอะ ออกมาไม่มีอะไร ตั้งบรรยากาศให้มันสงบ
Click tap to skip
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นใครลอย โอ้ย Backroom
เอามึงกด skip แล้วเหรอไปลุงตามลูกศรชี้กันเถอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผมตามหลังลุงอยู่
แม่แมวกูอยู่ไหนเนี่ย
หอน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 หอ
มีเหนื่อยด้วย
นหอน
ประตูอะไรแดงๆก็เจอประตูละ
เฮ้ยอะไร ลุงมันมืด กูมองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้น อ้าว เอาวะมาด่านหนึ่ง ไม่เรื่องแล้วไอ้เหี้ยขาแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุงบินอีกแล้วเหรอ
โอ้ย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 เอารถลุงอ่ะ
แปวแปวแปวอ้าวลุงอ่ะ
เอาลุงอ่ะ ลุงหายอันนี้ด่านอะไรเนี่ย
เนี่ยกดย่อกดสี่
ด่าน Adidas
It's been a year, Daddy.
นี่มีตู้แอบแบบนี้
ไหนวะในตู้แอบ เอ้ย
แบบมันโอ้
เอ้ยมันแอบมันเดินเข้ามาได้เลย
ทางแบบนี้มัน
แค่เดินชนตู้ก็แอบได้แล้วอ่ะเอาเปิดแล้ว
ทางแบบนี้มันแปลกๆอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ผีมาก็แค่วิ่ง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ กุญแจ กุญแจอะไรวะ
ฮอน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 
เฮ้ย กุญแจอีกแล้ว
เว้ยทางโอเค้
เย
เพลงโอชีตกุญแจสามดอกแม่มึงตาย
เอาผมเจอเมื่อกี้ผมเจอไปสองอันนะแล้ว เอ้าไหนอ่ะทำไมกูไขได้อันเดียว โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยไอเย็นแวมไอเย็นแวมกูไปแล้วกูไปแล้ว ไอ้น้องไอ้น้องไปแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอ้เย็ดโคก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 ไอ้เย็ด
นึกว่าตายไปแล้วแหมที่ไหนได้แค่เอาจ้วงแค่นี้กูไม่ตายหรอกกูไม่ตาย
เอาแอบไม่ได้ด้วยนะประเด็น
เฮ้ย
แฮ่แฮ่กูไม่ตาย
แอบเลย เมื่อกี้แอบตู้แล้วมันบอก get out get out get out อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ มันผ่านหน้ากูไปเลย
ลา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 
<laughs> กูเจอเอ้ยเจอกุญแจอีกแล้วดอกที่สามแล้วเนี่ย
มันดัก มันดัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโหยหวนมีคนโหยหวน กูติด
เรื่อยๆ
โอ้ยเหี้ยมึงตลกกับกูวะเนี่ยกุญแจแม่งติดกับผนัง
อย่างนี้ก็ มัน
พี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันแคมป์อยู่
เอ้ยพี่อย่าดันผมดิ อี
ตื้อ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 
ไอ้ ตูดใหญ่
โอ้ย
กุญแจไหนกูไขได้บ้างเนี่ยอันนี้ไงไขได้แล้วอีกอันนึงเหลืออีกกี่ดอกวะ เหลืออีก4 ดอกไม่ต้องห่วงอีกนิดเดียวเอง4 ดอก
เอ้า
โอ้ยเหี้ยตกใจเหี้ยตกใจตอนวาร์ปเข้าตู้
ไม่ค่อนข้างเกย์ดักเกิด
อุ้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย ไอ้น้องมันวิ่งมาแล้วไอ้น้อง มาแล้วมาแล้วอุ้ยแอบเลย
เขาบอกว่าออกว่าถ้าเกิดไม่ออกอะมันจะเจอตัวมึงแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
เราขี้ขาดเราขี้ขาด
ไม่ได้ขี้ขลาดมันดักเกิด
แต่เมื่อกี้มันเดินไปนู่นแล้วนี่
หันมาข้างหลังดิ
ไหน
Hello, how are you?
เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยคิงคิง
ไอ้เหี้ยหมุน spinner เลย
กูได้ยินเสียงเดิน
หันหลังมาดิ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าโอเคมันอยู่ข้างหน้า เฮ้ย เริ่มจำทางได้แล้วทาง
ไอ้นิวบอกจำทางได้แล้วงั้นหรือไอ้ตัวไอ้โอ๊ตหาของนั่น
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้าประตูเปิดได้แล้วเหรอเอ้า
เอ้า
กล้วย
เกมกลางไอ้
อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยกูเห็นหน้ากระดูกใครเนี่ยเออตกใจหมดเลย ดูว่า cutscene
แล้วกูต้องไปไหนตอนเนี้ย
อูแดงแป๊ดเลย เออต้องไปไหน
กระโดดลงไปเหรอ
เชี่ยพูดจริงพูดจริงกูเล่นได้เนี่ย
อ๋อคนละห้อง
โอ้ยกูเหนื่อย
ชื่ออะไรเนี่ย
กระโดดขึ้นไม่ได้เหนื่อย อืม อืม อืม
ขึ้นมาเร็วลุงขึ้นมา
ทางตันเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
อืม
เอาเลยลุงเอากลับไปทำไม
นี่นี่
มาดิ
นี่บ้านกูนี่บ้านกู
<laughs> มากู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลุงลงมา ไหนอะไร
เงาอะไรอ่ะ
ไหนวะ ไหนวะไหนเงาวะกูมองไม่เห็นเหี้ยมืด
อ๋ออ๋อเฮียกำแพงกำแพง
เว้ยทางแคบช่องแคบมะละกา
You know what that means? Fish.
เอ้ยเรานี้มี cutscene นี่กูดู cutscene ก่อนแล้วกัน
ข้ามเลย
เอ้ยนี่ก็ข้าวอย่างเดียวเลยเนาะเอ้ยทางออกไอ้ทางออกเอ้ยเปิดให้กู
แม่งนี่ไม่สวย ทางออกทางออกเออ
ปล่อยกูไป
ไอ้ด่านนี้เหมือนน่าจะเหมือนด่านในปลาดาวอ่ะแล้วต้องหมุนอันนี้ไปเรื่อยๆ
กูใช้บั๊กเข้าไปแล้วนะ
ฮะปลาดาว
เนี่ยอะไร
เฮ้ย ชื่ออะไร ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูโดนแดกกูโดนแดก
อะไรอ่ะต้องหมอบอ่ะ
ง่วง
หมอบแน่เลย หมอบเลยดิหมอบเลยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
ปืนมีลูกยิงโดนก็บ่ตาย
อ๋อเสียงไอ้เหี้ยนี่หมุน เหี้ยคนหลอนเลย
ปืนบ่มีลูกยิงโดนก็บ่ตาย
ในทางไม่อย่างเยอะ เดินไปทางอื่นดีกว่า โอ้ปลาดาวเต็มเลยลุง มอบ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  เฮ้ยอ้า อ้ายิงแวว
เชี่ย
เจอพ่อปลาดาว
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ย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 กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้ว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 
เฮ้ยเจอนี่กดเลยกดเลยกดเลยนี่วาวน้ำกดเลยอ้า
เฮ้ย
แล้วมึงเดินกลับมาทำไมเนี่ย
เจ็บใจ
ไปแล้ว
คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร
เสียงอะไรอ่ะ
ให้มันวอดวาย
เฮ้ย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 ผีเจอใครอ่ะ
เจอมึงเปล่า
ไม่เห็นนะ แล้วทำไม เมื่อกี้จอมันซูมอ่ะเหมือนเจอผี
เจ็บใจ
เฮ้ย
คนรัก
เฮ้ยจอสั่น
ไกลมากไกลมาก
จอสั่น
โอ้ โอ้
<laughs> ลุงมันต้องหมอบผ่านปลาดาวผมตามลุง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเราด้วยเราด้วย
กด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  กดยังอ่ะ
บิดบิดบิด
กดไปแล้วโอเค
กดแล้ว
กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่กูกำลังเล่นน้ำอยู่
เฮ้ยหมอบหมอบเลยปลาดาวเฮ้ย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  จอสั่นทีไรกูระแวงทุกทีเลย อันนี้กดยังเนี่ยกดแล้ว
มึงเป็นปลาดาวหรือไดโนเสาร์วะเหี้ยกูจะตีปากให้แตก
โยมเธอเป็นฉันให้โยนถ้าหากเธอทำได้ เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมาย
มาดาวขันได้
ไอ้อันนั้นหรือเปล่าข้างหน้าเราเนี่ยโอ๊ตพี่พี่พี่มาที่เลยมาที่เป็นเพื่อนผมเลย
ไหนวะ
นี่มันอยู่ใกล้สุดแล้วอ่ะ อือหือเสียงชัดมาก ฉันไม่เคยได้ยินเสียงที่มันชัดอะไรขนาดนี้มาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป อ่า นี่กดยังวะยังไม่กดกดเลย
บิดแล้วบิดแล้วบิดตรงนู้นเรียบร้อยแล้ว
หมอบเลย แต่แบบหมอบแล้วมองผียากมากเลยนะ เฮ้ยเหี้ยตกใจปลาดาว <laughs> แต่กูไม่เห็น
เฮ้ย มันไม่เห็นไม่ถ้าเกิดหมอกแล้วมันไม่เห็นเว้ย
เฮ้ย โอ้ไม่เห็นโอ้ไม่เห็นไม่เห็นก็เชียร์แล้วลุงโอ้ไม่เห็นก็เชียร์แล้วกูไอ้เหี้ยลุงตายต่อหน้ากูเลยไม่เห็นก็เชียร์แล้ว
พี่
ประตูยังไม่เปิดอีกเหรอมันยังไม่เปิดไม่ครบอีกเหรอ
อ้า
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ฮะเปิดแล้วเหรอไปแล้วเฮ้ยเชี่ยมันดักหน้ากูอ้ามันดักจุดเกิดมันดักจุดเกิมาดักจุดเกิดมาดักจุดเกิดมาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูไม่อยู่แล้ว
มันบอกนะมีเกียงอ่ะ โค้ดแปลว่าสุดท้ายที่กูบิดไปอย่างงี้นะโอเคกูคือฮีโร่ที่ช่วยมึงขอบคุณอยู่แล้ว
อุ้ยเนื้อเรื่องเรามาอยู่ในร้านเลยนี่
ร้านเอียง
Five Nights at Freddy